คะเดี๋ยวพยุงพย่างก่อนเด้อพี่น้องจกหาถุงมือนะคะ เย็นนะคะ เย็นเย็นอืมเดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเพราะว่าต้องเอาถุงมือออกถ้าบ่หันมันก็ประจับวัฒนัดดอกค่ะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศนะคะ พี่น้องขึ้นไล่จากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ่โดนดอก เย็นนะคะ พี่น้อง ใส่บ่ใส่เสื้อนะ หมกไหลนะคะ พี่น้องค่ะ เออว่าซั่นว่า เออว่าซั่น เป็นวันแรกทุกคนกะ จาก ทยอยกลับมาแล้วนะพี่น้องนะ อืม อืม ทยอยกลับมาแล้วพี่น้อง เพราะว่า อากาศเย็นนะพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งข่อยนะ ใส่เสื้อนะคะพี่น้อง ต้องใส่เสื้อนะคะเย็นนะคะพี่น้อง ใส่หมวกนำนะคะพี่น้อง โอ้ย ใส่เสื้อข้างในก็เป็นขนข้างนอกก็เป็นขนนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย มนัสการจ้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ เออ อากาศเย็นท่านอาจารย์เลย ใส่ถุงมือข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็สิจกกระเป๋าไว้อันมือใดอันที่ว่าจับอัน อันนั่นล่ะค่ะ จับไอ้ขากล้องก็สิอัน ใส่ถุงมือไว้เย็นค่ะอาจารย์ สิเป็นไผน้อวัสันบิ โอ้ยหนาวคัก หรือพีวันเพ็ญ จ้ะ บอกว่าประมาณอีกประมาณแปดโมงหรือเอ้ยสิบโมงสิบโมงว่าหิมะสิตกว่าซั่นว่า ตกก็ตกพอไปปล่อยอากาศเย็นเย็น หันคำว่าอากาศเย็นนะพี่น้อง พี่น้อง มาขึ้นไหลจักหน่อยพี่น้องบ่โดนหรอกเอาแค่สักสิบนาทีนะคะ ก่อนส่งงานนะคะตื่นสายพี่น้อง ตื่นสายกินยาแก้อันน่ะแก้ภูมิแพ้ หลายยาโพดพี่น้อง ยาแก้นอนหลับพอพ่อให้ง่วงนะสันพ่อพ่อให้มันง่วงนะคะ ขอให้ทุกท่าน ไปแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังดอกพี่น้อง กดมาทักทายเว้ากันจักหน่อยนะคะ ก่อนสิก่อนเฮ็ดงานนะคะพี่น้องเพิ่นว่าก็สิให้หยุดว่าซะโอ๊ยบ่หยุดดอกว่าซั่นว่า ฉันสิเฮ็ดงานว่าซั่นว่า พอมื้อวันจันทร์เพิ่นค่อยมาเฮ็ดว่าซั่นบ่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 เอาว่าซั่นว่า ก็เลยเฮ็ดเอามาก็มาว่าซั่นว่า อืมตอนเช้า หรือมีไฟตอนเช้าจ้ะ ไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปิดอัตโนมัติของเขาเองมันเป็นไฟอันคริสต์มาสเดี๋ยวมันจะติอันอันปิดอัตโนมัติ ของเขาเอง เอ้ยไว้แม่น้องแฝดหวัดดีปีใหม่ ปีเพ่นก็เอ้ยเมื่อว่านอกว่าซั่น สามสิบเอ็ดว่าซั่นว่าอันใดสิเข้าดาวกับลูกว่าซั่นว่าเอ้ยพี่น้อง กินอันเบียร์ไปสั่นสองแก้วเด้อพี่น้องเด้อให้นากิน กินได้แต่ให้นากินว่าซั่นว่า นี่ก็ไปกินไวน์แดงสองแก้วว่าซั่นว่า ทีนี่เป็นนอก นอกอันหยังพี่น้อง อันเป็นนอกอันนั้นแม่น้องแฝด เป็นนอกอัน แซมเปญ บอกว่าแซมเปญนี่กินที่ใดเนี่ยโอ้ยบ่ต้องถามเด้อพี่น้องเด้อตีลังกาหัวคิดหัวขวม จากบ่ถือกันกับจะเคลียร์ถึงว่าบ่กินอันหยังก็ตามแชมเปญนี่แม่นโลดคันกินกับ วินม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 ินต้องนอนมันวิน อืม มันวิน ก็เลย นั่น บรรยากาศนะ เอาก็สิว่านำมา อันเจ้านายเพิ่นกลับมาแล้วเพิ่นว่าไปสิไปอยู่อิตาลีว่าซั่นจะกลับมามื้อวันอังคารหน้าเด้อว่าซั่นว่าโอ้ยฉันกลับมาแล้วว่าซั่นว่า ฉันอยู่บ่ไหวว่าซั่นว่าเนาะ คนมาหลายว่าซั่นว่าฉันก็เลยกลับว่าซั่นว่า ก็เลยเออเฮ็ดกับสะสมกันไป แถมเสียภาษีอีกอุ้ยพี่น้อง แบบสีแห้งแต่ก่อนจ่ายภาษีร่วมกับสามีเนาะ จ่ายภาษีร่วมกับสามี เขียนแม่น้องแฝดนี่อันนั้นนี่ทุกปีนั่นทุกปีเดือน เดือน เดือนเดือนตุลา ตุลายี่สิบสี่สองยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่ก็เริ่มอากาศหนาวแต่ว่าปีนี้ อากาศ บอกบ่ถูก มันสิเป็นร้อนๆหนาวๆคือบ้านเฮาแหละล่ะปูถ้าทอนแถวๆนี้อย่าว่าอากาศอากาศมันสูงว่าซั่นอากาศมันสูง อากาศมาสูงสวัสดีจ้าน้องยาสวัสดีปีใหม่ด้วยจ้า สวัสดีปีใหม่ เออ อยากน้ำเจ้า โอ้ สี่ขาว่าซั่นวะ โอ้ย ไปเลยนะเห็นบ่เห็นบ่เขามานั่งข่าวดาวกันเนี่ยเต็มเด้ออยู่นี่บ่ได้ออกมาน้ำเขาลูกออกมากับสามี พี่เพ่นนอก <laughs> ขาสี่ปังงัง <laughs> ก็ว่าโอ้ยแม่แม่ว่าสันวะมาม่าไม่ได้ไปเลยว่าสันวะเอ้า ก็บอกว่าแม่ยังไม่กินแชมเปญบอกกินก่อนได้ออกไปว่าสันวะ พากันมาสื่ออยู่นี่แหละมาสื่อกันอยู่แหละ บางคนเขาก็ไปแม่อันทางทางทางริมน้ำทางริมน้ำทางพุ่นทางพุ่นบ่ไกลดอกย่างออกจากนี่ไป บ่ไกลดอกจากสวนนี่ไปบ่ไกล ประมาณอันสิบนาที ตรงพาหมาหน่อยไปสวนพูน เออ ก็บอกว่าแม่บ่กินแม่บ่กินแชมเปญว่าพวกหนูกับพวกพ่อก็ให้กินกินกินแม่ละเขากินได้แล้วเนาะ แต่ลูกชายเขากินน้ำส้มแต่ลูกสาวเนี่ยกินอยู่ปล่อยเขาหัดกินไปพี่น้อง ลูกสาวเป็นผู้หญิงเนาะเพื่อเขาไปคบหมู่สังสรรค์หมู่ หวัดดีจ้าน้องจานเป็นจังได โอ้ย พี่เพ่นนอก บ่ได้ไปอันเข้าดาวกับเขาเข้าอยู่ที่นอน ลุกบ่ขึ้น โอ้ยวินหัว รออัน ให้ดาเกน ไปสองแก้วไวน์แดงไปสองแก้วโอ้ยมันตีกันว่าสันแชมเปญแก้วหนึ่ง โอ้ยแชมเปญผ้าตีว่าสันวะ โอ้ยเมาว่าสันวะ โอ้ยมันไผนอดรูปเนี่ยว่าสันวะ กุดอัน อันเอิ้นซื้อหยังซื้อภาษาอังกฤษว่าสันว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณวันเพ็ญอันคุณกามนบ่กามนบ่ เอออ่านผิดอ่านถูกก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อว่าสันว่า <laughs> เริ่มปึแล้วว่าสันพี่น้องผู้เฒ่าเริ่มกลับหลุมกลับรอยแล้วเด้อพี่น้องเด้อว่าสันว่าสุขสันต์วันปีใหม่เด้อพี่น้อง มาเฮ็ดงานได้มาเฮ็ดงานเนี่ยกลับมาแล้วเปิดไฟแล้ว แล้วเปิดไฟแล้วหรือว่าบ้านตื่นหนึ่งสองสามเออตื่นแล้วตื่นแล้ว ห้องครัวตื่นเห็นตื่นไฟเสียง ตื่นแล้วตื่นแล้ว จ้ะ ของเราสิไปหาหมอแนะนำอีกนะว่าสันว่า โอ้ยบรรยากาศเด้อเสียงอีกาก็ฮ้องโกบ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 พุ่นเป็ด น้อยเป็ดนาวว่าสันว่าโอ้ยว่าสันบรรยากาศเด้อ คนแถวพากันโอ้เต็มเด้อพี่น้องน้องลูกว่าเต็มแม่สวนก็เต็มคนเยอะว่าสันว่าเขามาเฮ็ดอันอันเนาะปีนี้มัน ไปฉลองใดได้น้องจันเฮ็ดงานแล้วบ่หรือว่าหยุดอีก พี่เพ่นกะ บ่ได้หยุดดอก เฮ็ดงานแต่ว่ามันน้อยลงน่ะนะสองมื้อวันจันทร์อังคารจันทร์ วันจันทร์ วันพุธ วันพุธก็บ่ได้เฮ็ดละเฮ็ดเอาอังคารเนาะ วันศุกร์สามมื้อ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้ไปไสบางคนก็บ่ได้ไปไส ว่าสุวันก็สิว่าสิคิวหญ้า อยู่ดอกสิพายายไปอั่นเฮ็ด บัตรไอ้ไปเฮ็ดบัตรประชาชนทีนี้ก็สิไปแจ้งอัน บัตรเขียว จากหลานสาวแล้วสิหอบลงขยะนำหรือเปล่าเห็นแต่ว่ากระเป๋าลูกข้างกระเป๋ามันสิห้อยอยู่อันขาโต๊ะ ขาเก้าอี้ตั้งใดไปกองอาญะอยู่ถามว่าเอาฉันตอนฉันยกขึ้นมาฉันบ่เห็นหยังว่าซั่นสงสัยหลานสาวสิหอบหอบหอบไปกับอันกระดาษห่อของขวัญนั่นล่ะ ไปกระดาษห่อของขวัญกันนั่นล่ะ ก็สิลากระดาษห่อของขวัญกันน่ะสิไปนะสัตว์พี่น้องจ้ะ ปอบคนที่มาเวีย เอาใจพี่น้องว่ามียังก็สิคุยหยังเนาะ หาสืบจมูกกึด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 อยู่พี่น้องเว้ย มันหนาว เย็นจ่อยๆที่บอกว่ามื้อนี้หิมะสิลงมาสั่นวะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นวะ พี่น้องปลาไปใส่พี่น้องโอ้เห็นแต่เป็ด โอ้นแม่น้องแฝดไว้พุ่น ไปสิลาบเป็ดว่าสั่น คงสิเมาอยู่ดอกอันว่าน้องจันก็ได้ <coughs> เดี๋ยว ไปสิส่วนกันไปกินข้าวเด้อ ไปหากินนั่น ไปกินนั่น นั่น รอกันนอกคือกันนอกทั้งนั้น นั่น ดีนะ นอกทั้งสอง ก็ไม่ได้กินหยังดอกแชมเปญขวดหนึ่งคุณยายให้แชมเปญมาขวดหนึ่ง ก็ซื้อ อันอย่างมันนิดๆน้อยๆน้องจัน ปีนี้สุดทรหด อันพ่อปูก็เข้าโรงพยาบาล อุ้ยพี่น้อง มีแต่เรื่อง มีแต่เรื่องแต่เล่าพี่น้องค่ะบรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศนะคะอย่าไล่ตาเด้อพี่นะ บรรยากาศนะ บรรยากาศ จิมวนเนาะได้ไปเข้าดาวว่าได้เข้าดาวไปทางใดบ่ โอ้ย ว่าสันว่าเอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะ อืม ก็สิขออนุญาตลงแล้วเอาแค่สิบนาทีท่านอาจารย์ อันสิพาน ไปก็สิขึ้นบ้านนะหินี่สิขึ้นบ้านละสิพาน มาดามไป หาหมออะไรนะ สิไปนวดนะคะพี่น้อง โอเคโบกมือ bye bye พี่น้องค่ะโบกมือ bye bye เด้อค่ะว่าอากาศเย็นแล้วค่ะ bye bye ได้เวลาแล้วค่ะ